ปาด แม่บักใหญ่เลย เป็นแม่ทรงลูกอีกแม่หนึ่งครับสำหรับท่านที่ตามหาแม่โครงสร้างสูงใหญ่ ตัวนั้นลูกสาวเพิ่นลูกสาวของ
แสนอุทัยครับ
แสนอุทัย สถานะปัจจุบันครับ แม่ท้องเจ้า ไม่นิลนี่ อ้าวแม่ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบห้า ตอนนี้ประกันท้องเด้อพี่น้องตัวนี้นี่ครับไผหารุ่นเฟรมใหญ่อยู่ เปิดแบ่งปันประกันท้องร้อยสี่สิบห้า
ตรวจท้องเรียบร้อย
เปิด ราคาสมาชิกตัวทองเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมประกันท้อง นี่ครับ โดยเสียยาเด้อครับ ถือเข้าให้มือนี้
ผลงานลูกครับ
ผลงานของลูกครับ
ตัวนี้ลูก
หกเดือนครับ
เจ้าแสน แสนอุทัย
ลูกสาวแสนอุทัยอายุหกเดือน ตัวนี้เป็นแม่ทรงลูก แต่ว่าลูกนั้นเพิ่นเอาไปแล้วเนาะครับเนาะ
เอาไปแล้วครับลูก
เหลือแม่ครับท้องเจ้าไม้ เบิ่งครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องหลายๆคนว่า อยากได้ของใหญ่ๆเบิ่งเอานี่ครับแม่นี่เป็นแม่ทรงลูกอีกแม่หนึ่ง หนาอ่างเลิกดีสูงร้อยสี่สิบห้านี่ครับเบิ่งลำโต เปิดในราคาสมาชิก เปิดไว้
หกหมื่นเก้า
คือเปิดคอยแต่
หกหมื่นเก้า
เปิดหกสิบเก้า
ครับ
เบิ่งเอาครับแม่ทรงลูกเปิดไว้แค่หกสิบเก้า ราคานี่ไผโทรก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับตัวนี้เบิ่งเอาครับแม่บักใหญ่เลย เปิดไว้แค่หกสิบเก้าคะแนน โอ้ยสุดยอดเลย เบิ่งครับแม่ทรงลูกครับ ไผหาแม่บอกใหญ่ๆ ประกันท้องเจ้าไม้
เบิ่งผลงานครับ
นี่ครับเบิ่งแม่ นี่ลูกสาวครับ แต่ลูกสาว ย้ายบ้านแล้วเหลือแต่แม่นะครับผมนี่ครับเบิ่งลูกสาวคน อายุแค่หกเดือน สูงเกือบเกือบร้อยสามสิบแล้วร้อยยี่สิบไปปลายแล้ว นี่ครับเงาหาง ขาใหญ่ซะแม่ตัวนี้ เบิ่งขา ลูกสาวของแสน
แสนอุทัยครับ
แสนอุทัยนี่ครับ ถ่ายลูกสาว เบิ่งลำโตแม่ อุ้ยแต่อ่อนซ่อนครับแม่นี่
ยาวหลัง
เอาเปิดไว้ในราคาสมาชิกแค่หกหมื่นเก้าพันบาท นี่ครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับนี่เบื้องหน้าตาเบื้องเขา เขาเปิดดีแข้งขาใหญ่ แม่ทรงลูกเหมาะขนาดเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
มีผลงานให้เห็นแล้วนะครับ
เบิ่งเบิ่งผลงานเอาเลยครับสุดยอด
นี่ครับเบื้องผลงานเอาเบื้องความหนาความอ่างเพิ่นแล้วก็เบื้องลูกสาว
ต้องลูกสาว <laughs> เสียยาน้ำลายไหลเสียยาเสียดาย
คุณ โอ้ยคักแน่ เสียยาเสียดายครับติดมัดจำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เสียยาเสียดายลูก
นี่ แม่ทรงลูก เป็นเลี้ยงสบายครับเบื้องหญ้าครับเขียวกระจีอยู่นี่ นี่ครับลูกสาว
เบิ่งขาลูกครับทรงลูกเบิ่งทรง
เบื้องเบื้องขาลูกครับ
ใหญ่กว่าแม่
ขาใหญ่กว่าแม่แล้วอายุแค่หกเดือน เงาหางกันใหญ่
ใหญ่น่ะใหญ่ลงมาเลยปลอม
ใหญ่แล้วก็เลิกพร้อมนี่ครับ
<laughs> เขาจะเคยเห็น ใหญ่มันบ่ได้ใหญ่แต่เงาคือสายเบิ่ม
นี่ครับเบิ้ง แม่ส่งลูก
เบิ่งที่ไหนเอาเบิ่งร้อยสี่สิบ
เบิ้งครับเพิ่นเลี้ยงสำบายแห้ง หญ้าหลาย นี่ครับมาครับเสียยาครับมื้อนี้นี่ครับเสียยาครับ สายันเนาะ นี่ครับ ทีมงาน นี่ครับเบิ้ง แม่ควายงามๆมาแบ่งในราคาเกษตรกรครับ โอ้ยสมัยแต่กี้คันบอกว่าสามสี่เนาะ รุ่นนี้นะครับ
โอ้ผมจะซื้อมาสองแสนกว่าครับ
อืมเพิ่นซื้อมาแพงกันสองแสนกว่าบาท นี่ครับเพิ่นมีภารกิจหลายจักงัวจักควายครับงัวขุนควายขุนนะครับผมแต่เพิ่นเลี้ยงนี่ก็สบายสบายครับเบิ่งหญ้าเพิ่นเพิ่นเลี้ยง โอ้คักแฮง อ้าวด่วนๆจักหน่อยครับรุ่นนี้บ่ผิดหวังแน่นอน การันตีโดยเสียยานะครับนี่ แม่ส่งลูกสวยๆ